สวัสดีค่ะ เอจัญญาสังวานนะคะ เป็น Master Dealer ค่ะ เมืองปันสุขไชไลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
เป็นตัวแทน dealer ในบริษัท K4 Communication จำกัดค่ะ ซึ่งทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์นะคะ การตลาดให้กับบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ชื่อว่าค่ายฟิลเทเลคอมค่ะ ที่ทำหน้าที่เป็นผู้ให้บริการนะคะคลื่นสัญญาณโทรศัพท์มือถือ ในโทรคมนาคมแห่งชาติ ที่มีคลื่นความถี่สัญญาณคมชัดค่ะคลื่นแรงนะคะชัดเจน และเสถียรมากของคลื่นสัญญาณ เรามีหน้าที่ประชาสัมพันธ์ค่ะ แนะนำผู้ที่สนใจมาเป็นตัวแทน dealer เพื่อเป็นจุดบริการให้กับลูกค้าในอนาคตอันใกล้นี้ ซึ่งบริษัท K4 Communication จำกัด ซึ่งมีบอสเตนะคะ ท่านดรเริงฤดีค่ะ ลักษณะหุ่นเป็นผู้ก่อตั้ง ท่านได้สร้างนะคะรากฐานของความมั่นคงไว้กับบุคคลและประชาชนที่สนใจ เข้ามาเป็น dealer จุดบริการออนไลน์ให้กับประชาชนที่ใช้ซิมค่ายฟิลซึ่งคนที่สนใจจะเข้ามาเป็น dealer นะคะสามารถสร้างรายได้นะคะทำอาชีพที่มั่นคง ที่ทำได้ทุกวันบนมือถือเพียงเครื่องเดียว บริษัท K4 Communication จำกัดค่ะ ได้มีการขยายนะคะ เปิดรับสมัคร dealer ไปทั่วทุกภูมิภาคครบ 77 จังหวัดแล้วค่ะ ทางบริษัท K4 Communication ของเราและค่ายสัญญาณโทรศัพท์มือถือฟิลเทเลคอมจำกัด ได้มีผลตอบแทนไว้ให้กับประชาชนที่สนใจเข้ามาร่วมเป็นคู่ค้าสัญญาหรือ partner กับบริษัท ทางบริษัทเราค่ะ มีรายละเอียดให้ท่านได้ศึกษาดูข้อมูลดังนี้เชิญชมได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ